สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะมาสาธิตนะคะ การทำเครปเค้กนมสดนะคะ และการม้วนนะคะ ลักษณะตัวอย่างอย่างในภาพเลยนะคะ เวลานั้นนะคะครูก็จะหั่นด้านที่สวยที่ดูเนียนนะคะไว้ด้านล่างสุดนะคะ หลังจากนั้นเราก็บีบครีมลงไปนะคะ ใครอยากจะเติมซอสอะไรอื่นๆอีกมากมายนะคะ ก็สามารถเติมใส่ไปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็พับด้านข้างมานะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนขึ้นไปนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็สามารถใส่แต่งหน้านะคะ ตามที่เราชอบได้เลยนะคะ ในคลิปครูจะใช้หัวบีบ 2D นะคะ เดี๋ยวครูสาธิตให้ดูอีกหนึ่งอันนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ปาดนะคะให้พอเรียบนะคะ ไม่ต้องสวยงามอะไรมากมาย แต่ก็คือให้เรียบระดับหนึ่งนะคะ ก็จะมีเทคนิคว่าไม่ควรที่จะบีบครีมที่เยอะเกินไปหรือว่าหนาเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาม้วนนะคะ เขาก็จะม้วนตัวได้ยาก แล้วก็จะเกิดปัญหานะคะ เครปเค้กอะค่ะ มีลักษณะแตกนะคะ ครีมด้านในก็จะปิ้นออกมานั่นเองนะคะ หลังจากนั้นเราก็แตะๆกดๆให้เขามีการแนบสนิทนะคะ แล้วก็ม้วนไปเลยนะคะบางคนอาจจะเอาซอสนะคะใส่ถ้วยนะคะ หรือบางคนจะราดข้างในก็ได้นะคะ ก็ตามสะดวกนะคะ ว่าใครชอบแบบไหนนะคะ ก็ได้หมดนะคะเพื่อนๆก็ลองไปทำตามดูนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาก็จะน่ารับประทานประมาณนี้นะคะ ในภาพครูก็จะลองด้วยกระดาษไขนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้ใน Shopee นะคะ ก็จะมีให้เลือกหลายลายหลายแบบเลยนะคะ จริงๆ เครปเค้กนะคะทำง่ายมากๆนะคะ ไม่ต้องใช้เตาอบใช้กระทะเพียง1อันนะคะ ก็สามารถทำขายได้นะคะสำหรับท่านใดนะคะ อยากลองเรียนนะคะกับครูนะคะ ก็สามารถทักมาที่รายละเอียดนะคะ ที่ครูแปะไว้ให้นะคะ หากเรารู้เทคนิคนะคะ ในการทำขนมนะคะ จะทำให้การทำขนมนะคะของเราง่ายขึ้นประหยัดเวลาได้มากขึ้นนะคะ มีเวลาเหลือไปทำอย่างอื่นมากขึ้นนั่นเองนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูกันด้วยนะคะ